แต่สำหรับใครที่อยากลดน้ำหนัก ไม่ใช่ลดน้ำหนักสิ มันไม่ใช่อยากลดน้ำหนัก มันแค่เป็นคุมหิวเฉยๆ ไลฟ์อยู่นะ
โอเคค่ะ สั่งอะไรเมื่อกี้ไม่สั่งของไม่สั่งของ
รออยู่
นี่เลยเหรอ
รออยู่
อ๋อโอเค
แล้วคือวินทำไม
ฮะ
<laughs> วินวินอะไร
วิ
เนาะ
มันแบบมันนอยอย่างมึงมันแบบ มาช้าไม่เท่าไหร่อย่าพูดจาไม่ดีใส่กู
อืม
พูดจาไม่ดีเสร็จปุ๊บท่าทางการขับอะแบบ ดีดดีดอะมันดีดหมาเข้าใจปะนอยอะ
ไม่
แบบ
พูดจาไม่ดีด้วยเหรอ
กูนั่งแล้วกูอยากกรีดอะบอกว่าพี่ยกเลิกได้ไงผมรับแล้วเนี่ย สั่งข้าวขยำไปปะ
ใช่ใช่ใช่
โอเคสักเคยังไง
จับเสียอย่าง
อาจจะเท หมูค่ะได้
แค่บล็อกโอเคได้
ต่อไปค่ะ
ไลฟ์โดนปิดกั้นบ่อยมาก
หมดยังแปดร้อยกล่อง
ขึ้นไปอีกได้ปะไม่ชอบ
ยัง
มันบัง
ไม่ได้แล้ว มันบังเหรอ
ยัง
อ่อนอยู่เลย
นี่ถ้าสมมติว่า ใครที่ไม่กินชาเขียวนะ จะเป็นแบบนี้เลย นี่ อันนี้คือคนที่ไม่กินชาเขียว แต่พอกินปุ๊บ
อร่อย
นี่เหมือนเดิม
กินปุ๊บก็อิ่ม
กินปุ๊บอิ่มเลยทั้งวัน คือจะตักอะไรก็ตัก
อันนี้กินกับอะไรอ่ะ อันนี้กินกับอะไร
เผาพวกของย่าง
เอามากินในนี่ไง ใบงาไง
โอเค
เคยกินปะเนี่ยปิ้งย่างอ่ะ
ไม่เคยครั้งแรกเลยค่ะพี่
กินแล้วกินแล้วดีดไม่ไหว
สั่งอะไรไปบ้างแล้ว
หมูเนื้อพร้อม
รอของอยู่ค่ะ กินข้าวยังกำลังจะกิน แต่ว่ามาขายก่อน อ๋อ ลืมอีกแล้ว หนูไม่ลงแล้วนะ หนูเห็นหนูบล็อกนะ หนูเห็นหนูบล็อกนะ มัน เขาเรียกว่าอะไร ขัดขวางการทำมาหากินของหญิงสาวคนหนึ่ง
ขอ
ไม่โอเค เราต้องบล็อก
มันบดหน่อยได้ไหมครับ
ขอด้วยค่ะ ขอด้วย ขอแค่มันบดอย่างเดียว
มันบดเพิ่มไหมครับ ถูกต้องแบบเนี้ยคุยกันรู้เรื่องไหม
ไม่ได้
เราจะรับคุณน้อง ว้า
เย้มาแล้ว
ว Amazing นี่ไง
ว้าว
เราจะบอกสอนวิธีการกินปิ้งย่างเกาหลีเก็บปลายทางได้ไหม ได้
ชิคเก้น
วิธีการกินปิ้งย่างเกาหลีนะ
ชิมดูสิเป็นยังไงนะ ซอส
มีปะ สั่งอะไรไปบ้าง
หลายเยอะเลย
เยอะใช่ไหม
อืม
โอเครู้เรื่อง
มีเนื้อแบบสองอย่างหมู สองสามอย่างแต่สั่งเพิ่มก็ได้ เขาน่าจะมาอย่างละนิดหรือเปล่า
กดคนละกล่องนะคะ ช่วยเรื่องหุ่น
เออ
แล้วก็ระบบขับถ่ายด้วย
สั่งเสือร้องไห้ปะ
บอก
เอา
มันไม่ใช่ใบโพมันคือใบงา
ยังไม่ชอบเลย
เอ้ยมันคือสัญ
นี่ค่ะ
สัญลักษณ์โรงเรียนนี่นะ แต่ไม่รู้ว่าใบอะไรใบโพมั้ง
ขอบคุณค่ะ
ของโรงเรียนน่าจะเป็นใบโพธิ์มากกว่าปะ ไม่น่าใช่ใบงา
อันนี้อ่ะ มันใหญ่มากเลยอ่ะ
กลับบ้านไลฟ์อีกได้ไหมอยากให้มันหมดอ่ะอยากให้มันโซเอาสักทีอยากให้มันขึ้นโซเอาอ่ะ violation อะไร มันไม่ได้มีอะไรเลย เปิดแฟลชแล้วสวยอ่ะ
ใช่ค่ะขอบคุณค่ะ
ลิ้นพองเลย ข้าพเจ้า ขอคนละหนึ่งแชร์
ต่อคิว อ่า
พอคิว ยา ว่าไงคะคุณน้อง อยู่สยามค่ะ
Inter fan
ทำไม
จบ จบยัง
โอ๊ย
Inter fans you can buy but you can tag
อยู่แถว ไหน โอ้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 
เขาไม่มีผักอื่น
ไอ้ยังทำอะไรไม่เสร็จเลยอ่ะเพิ่งมาถึง
ผักกาด
ขอกินงาแล้วกันนะเพราะว่ามันไม่เอ้ยขอกินซอสงาแล้วกันมันไม่ไหว
พรุ่งนี้ทำอะไรอ่ะ โอ้ เนี่ยเดี๋ยวเริ่มจะต้องทำงานแล้ว ว่างอยู่สองสามวันนี้
เออสองสามวันนี้
จริง อุมากจะพูดไปเลยว่าอยู่ อยู่อยู่ตรงไหนนะ
ใบงา
ตอนนั้นเธออยู่ยาวเลยปะ
อันนี้ชาเขียวมัทฉะ
ทุกวัน
ซื้อยัง
ไม่หมายถึงว่านอนทุกวันเลยปะ อยู่แม่นะที่บ้าน ไปกันเรื่อย
ทำให้ดู
ๆลองถามดูอะ
อืม
เออลองถามไต้หวัน
ขอกันไกลให้หน่อยดิ
ขออยู่กันไกลหน่อยได้ไหม
เออได้ได้
กันไกล ขอบคุณค่ะ
นอนลาบหลับ
ว่าไม่ได้ต่างกันหรอก เออได้เดี๋ยวไว้ถามให้
เดี๋ยวจะกินให้ดูเลย ใครหาว่า
เออได้ได้ได้
ไม่เชื่อหรอก
โอเค
ถ้าหมดคืนนี้อาจจะสเปซแต่อาจจะไม่ได้ไลฟ์โอ้โห
ขอบคุณค่ะ ไกลน่ากลัวมากอ่ะ
กันไกลแบบ
อุ้ยระวังระวังเดี๋ยวโดนใน TikTok
น่าจะน่าจะ อะไรนะ มึงเสร็จแล้วมึงบอกเลยว่าไม่รู้มึงเสร็จตอนไหน ได้โอเค
ชาลอตแทงคุณไหม
อันนี้อร่อยอ่ะ
อืม
แต่ทำไมกูไม่มีน้ำจิ้มอันนี้วะ
ไอ้มันหก
ไอ้น้ำจิ้มอะไรอะคะคุณพี่ เหมือนขอชิม แซวแซวอุ้ยขออีกหนึ่งถ้วยได้ไหม
ขออีกหนึ่งได้ไหมคะ
ถ้าได้จะปังมาก
มันหก
เอาล่ะ ซี อี โอ กินให้ดูขนาดเนี้ยถ้าไม่กดก็ไม่รู้จะว่าไง
ทำไมไม่ทำไมไม่ทงในแก้ว
เพราะว่ามันต้องเขย่าก่อน มันไม่ละลายเพราะน้ำมันเย็นเกิน
เวลาหน้าสดต้องมีแว่นเนาะพอไม่มีแว่นแล้วรู้สึกไม่มั่นใจ
ทำไมอ่ะ
เหมือนจืดมาก
อืม
กดตะกร้ากันค่ะ
พอใส่แล้วมันยังดูเป็นเนิร์ดเป็นไฮไฟ
แปดร้อย แปดร้อยออเดอร์
ร้อหายร้อนอ่ะ
พี่คะ
ขออีกอะไรขออะไร
ขอน้ำเปล่า เอ้ย ขอน้ำแข็งเปล่ากับแก้วก่อน ไม่แล้วเหรอ เดี๋ยวบล็อกก่อนอ้าอย่าเพิ่งไปไหนนะ บล็อกก่อน
ลูกขอน้ำแข็งเปล่าได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวนะพอเลย
บล็อกแล้ว บล็อกแล้ว
ระวังร้อน
บล็อกแล้ว บล็อกบล็อก
บอกแบ็คบอกแบ็ค
อ้าไม่แล้ว บล็อกก่อน
จิ้มแจ่วอร่อยปะ
ยังไม่ได้กินเลยอะเมื่อกี้กินมันใส
โอ้ยทำมาหากินก็มาอะไรสิบแปดบวกตีตายเลย
อร่อยอ่ะ
อุ้ยหกพันกว่าคน
อุ้ยดูทรงน่าจะอร่อย
นี่ กินแบบเย็นๆชื่นใจ
อืม ถูกต้องมากอ่ะน้องน้ำตาไหล
ชื่นใจ ชื่นใจ
กินข้าวอีกปะ ขอกินข้าวเลย
ๆใช่
ขโมยข้าวกินได้ไหม
ไปอ๋อ
อืม แกเคยกินไหม
กิน
อร่อยไหม
ได้
แต่เอามาดูที
กินก่อนกินไอ้พวกเนี้ยมันจะไปช่วย
อร่อยเข้มข้นกำลังดี
ใช่
รสชาติมันแบบ
แต่ว่าใส่น้ำเยอะไปมันก็เลยจืดๆหน่อยๆ
ละมุนละมุน กลมกล่อม
ดูแบบได้กลิ่นชาเขียวชัดอะ
เออ
เดี๋ยวล่ะ
เห็นไหม นี้เข้มข้นข้นเข้มข้น
น้องกินไม่เยอะพี่รู้น้องกินไม่เยอะ
อืม เฮ้ยอ๋อเหลือข้าวปั้น
ข้าวขยำปือ
กินก่อนที่จะกินมื้อใหญ่ ไปไหนกันมาทานข้าวแล้วก็ มาสระผมค่ะ สระผม หมดหมดแปดร้อยกล่องนี้ก็รออีกนาน นะคะ อันไหนคือหมูไอเนี่ย หมูไอเนี่ย
อันเนี้ยเนื้อสองอันอันเนี้ยหมู
อืมสามชั้น
เนี่ยแต่สองอันเนี้ยเนื้อแต่ไม่รู้ว่ามีอันที่ยังไม่มาไหม
เอาเนื้อ
จะได้สระผมซื้อก่อน
น้องสั่งกันไปเยอะเหรอ
เออเยอะมาก
โอเค ความหิวมันมา อ๋อขอโทษครับ
กดตะกร้ากันกดตะกร้ากัน
อันนี้หมูอะค่ะ เนื้อเนื้อโอเค
เนื้อ
เนื้อ
กดตะกร้ากันกดตะกร้ากัน
รวมหนึ่ง
เหนื่อยไหมวันนี้ไม่เหนื่อย ไม่เหนื่อยค่ะบริหารเวลาได้ดี ทำงานด้วยแล้วก็ใช้ชีวิตด้วยแล้วก็ขายของด้วย อันนี้คือเนื้อเนาะ
อืม
ใช่ค่ะ
เนื้ออะไรอ่ะ
เนื้อปู
เนื้อ เนื้อพะโค
ไม่ทำไมอ่ะ
ซื้อตุนไว้ใช่ ต้องซื้อตุนไว้นะเพราะว่าไม่รู้ว่าล็อตใหม่จะมาเมื่อไหร่เพราะว่ายังไม่ได้ถ่ายรูปเลย
อืม แจ่ว
อะไรฮะ
แจ่ว
อร่อย
ไม่บอก
ตุนห้ากล่อง เอาอีกเอาอีก เอาอีก เอาอีกเอาอีก
อยากกินอีกอะชาเขียวอะ
อะไรอ่ะ อื
ติดใจอ่ะ
ม
อย่ามาอู
เราไปเลย
มันใส่น้ำตาลปะไม่ใส่
มีน้ำตาลซูคราโรส เป็นน้ำตาลที่ไม่อ้วน แต่ว่ามีนมนะใครแพ้นมทานไม่ได้ ถ้ามีนาบอกอร่อยคืออร่อยจริง
เพราะ
เพราะมีนา
เพราะมีนาจะไม่ยอมให้ของที่ไม่อร่อยตกลงไปอยู่ในท้อง
จริง แล้ว ขอกินเองนะเมื่อกี้
อันนี้คือเรื่องจริง
เปลืองกระเพาะกูอะ ถ้ามันไม่อร่อยอะแต่เอามันลงไปอะ เปลืองพื้นที่
แต่กินแล้วก็ดีดหน่อยนะ มันจะให้พลัง
จะนอนหลับไหมนะ
<laughs> แล้วแต่คนบางคนก็หลับ แพ้นมทานไม่ได้ ใช่ถ้าหมดเดี๋ยวจะสปีดคืนนี้ คุยเรื่องอะไรคิดไว้เลย อยากสั่งให้พี่มีนา เอาเลยสั่งเลย
สั่งดิ
สั่งเลย แล้วก็เอาพอมาเจอมีนาก็เอามาให้ อาจจะเป็น ชาเขียวชาลอตแต่ว่าลายเซ็นมีนา
อาจจะหุ่นดีเหมือนน้องชาลอตบ้าง
นะ
เอ้
เผื่อขาจะเรียวเล็กบ้าง
ย เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ
อันนี้โฆษณาเกินจริงนะ แต่ถ้ากินแล้วพุงยุบเนี่ย จริง ไอไม่กิน
ไอไม่กิน
อยู่ในห้องอ่ะเดี๋ยวจะกินละ
ฝุ่นขึ้นแล้วที่ห้องอ่ะต้องกินแล้ว
อะไรนะครับ
ฝุ่นมันจะขึ้นแล้วตั้งไว้นานเกินต้องกิน ทุกเช้า
ทำเลยอ่ะอืม
จะได้มีแรงซักผ้าให้พี่จ้วน
เออยังไม่ได้ซักเลย
โดนบ่นโดนบ่น
โดนละ
โดนหมด
มาไหน
ขอดูก่อนจิ้มอะไรดี
นี่น้ำมันงา
อันนี้อะไรอ่ะ
เหมือนกัน น้ำมันงาเค็ม
เค็ม
กี่ออเดอร์แล้ว หืมท้อแท้วะ ขอเลขศูนย์หน่อยได้ไหม แปดสิบสามเองอะยังไม่ชำระเงินกันเลยอะ โอ้ยชำระเงินไปเลยอ่ะ
เฮ้ยจุกอ่ะ
ไม่เป็นไร
แกรีบกินเกิน
สั่งไอ้น้ำมันนั่นดีกว่าคราวที่แล้วเราสั่งน้ำอะไรนะที่อร่อยอร่อย โอริโอป่ะ
โอริโอ
เออ
เลิศ
โคตรชิมอ่ะโคตรชิมโคตรอันตราย
เออเออเอออันตรายเกิน อันตรายอีอันตรายจริง
อร่อยอ่ะเหมือนข้าวโพดงานวัดเลยอ่ะ
เขาว่าคุกเนยเหรอ
ให้สี่ร้อยออเดอร์ก็ได้อ่ะ
เออ ชิมดิหวานเจี๊ยบเลยอะ
แล้วเดี๋ยวคืนนี้มาสี่ร้อยออเดอร์อีกมาเร็ว มันจะมีไหมที่แบบว่าแบบปุ๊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 บถึงเลยอ่ะ
เป็นไง เหมือนข้าวโพดงานวัดอะอร่อย
ละมุน
อยากแบบ
อร่อยกว่า
อร่อยกว่า
ถึงเลย
มันหวานละมุน
เป็นเนยแท้
บางทีแบบไปเดินตามงานวัดมันจะปะแล่มปะแล่ม
ใช่ อิ่มละ
Yes, it's matcha.
เอ้ยน้องอิ่มแล้วใช่ไหมเนี่ยนิ่งเลย
เปล่า ออเดอร์ไม่ถึงร้อย
โอ้ให้เวลาเขาหน่อย
หรือซื้อเองดีวะ ให้มันจบ
เพื่ออะไร ก็ไม่ต้องรีบจบก็ได้เนี่ย
รีบมันต้องจบภายในสามวันนี้คือนี่วันที่สามแล้ว
เพราะอะไรอ่ะ
ไม่งั้นจะไม่ได้เปลี่ยนรูปกล่อง รูปวันกล่อง ราคามันลดให้เหลือแบบ
โอเค
ร้อยเก้าเก้าร้อยแปดเก้าเมื่อวานร้อยเก้าเก้าวันนี้ร้อยแปดเก้า เพื่อให้หมด
เราซื้อเก็บไว้เองทำไมก็ต้อง กระจายสิ่งดีๆให้คนรอบข้างซื้อกันไปเร็วทุกคน
เออ
กดกันไปเยอะๆ ให้ทุกคนได้ลองกินของดีๆเออ
อิ่ม โวย
อุ๊ย นี่นะ
เออขอโทษขอโทษขอโทษพี่อยากรวย
อู้ไม่ทันแล้วค่ะอู้ อย่าร้อง อย่าร้อง แค่คนเราอยากรวยมันผิดอะไร
เออ
ระวังมาแทบตายมาตายเอากลางคัน
<laughs> ทุกคนถามว่าชาลอตจำเอ็งฟ้าได้ไหม
แองเหรอ
<laughs> เอ็งฟ้าไม่รู้จักเอ็งฟ้ารู้จักแต่อิงฟ้า
น่าเป็น inter fan ปะ
เออ
ก็เนี่ยคุณรักออมไหมเออกูไลฟ์แบบคุณรักออมไหม
ออมไหนวะ
อ้อมไหนวะ งงเลยว่ะ
ก็มานั่งคิดเรามีเพื่อนชื่อออมด้วยเหรอ
สั่งอันนั้นได้เลยปะ สั่งตรงนี้ได้ปะ
เออสั่งดิสั่งได้
สั่งอันนั้นหน่อยดิ พี่คะ
ชาลอตเอาอะไรปะชาลอตเอาอะไร
อะไร
น้ำไหมเนี่ย
ไหม เออ
เอา
รบกวนสั่งเผื่อเผื่อคนไฟได้ไหมคะ ชาลอตไม่กินหรอ
Are you sure?
ชานมปกติก็ได้
เออ
ไม่เอาไข่มุกอ่ะ
โอเค
ไม่เอาไข่มุกใช่ไหม
ใช่
เอาชานม เปล่าๆไม่เอาไข่มุกแก้วหนึ่งค่ะแล้วก็เอาเป็น
ร้อยสิบ
โอริโอปั่น
โอริโอปั่นสองแก้วค่ะแป๊บนึงนะพี่ มันมีอันอื่นน่าสนใจนะ
อร่อยมาก งง
ค่ะ
หรือว่าหิวอ่ะ
โอริโอสองแล้วก็ชานมเปล่าๆหนึ่ง
แล้วคือบอกคนว่า กินชาเขียวจะไม่กินจุกจิก
โอริโอ อันเนี้ยค่ะสองสองแก้ว
แต่ว่านักกิน
หืม
ค่ะขอบคุณค่ะ
กินชาเขียวจะไม่กินจุกจิก แต่ดูกิน
ทำ
ก็น้องยังไม่ได้กินข้าวไง
ใช
อืมก็ต้องกิน่
ได้สองร้อยแล้วลงเลยไปร้านใหม่
เท่าไหร่ไหนปั่นให้ดูดิ โอ้โห กี่นาทีแล้วไลฟ์กี่นาทีแล้วดูดิ เพิ่งจะแค่ยี่สิบนาทีเอง
ครึ่งชั่วโมง เราต้องแบ่งเวลาทำงานเวลาใช้ชีวิตส่วนตัวอะไร
มันมองข้างหลังอ่ะมันมองอะไรวะ มีกระพริบอยู่ตรงนี้เหรอ
โอเคโอเคไปแล้วไปแล้วคืนนี้คืนนี้คืนนี้
เออไลฟ์ตอนกลางคืนเอาข้าวกูไปไหนหมดแล้ว
เออกลางคืนกลางคืน